สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับผม นะครับผมพบกับผมอีกแล้วครับพี่น้อง นะครับผมบ่าวสารคามผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Channel นะครับผม อ่าครับผมมื้อนี้วันหยุดครับพี่น้อง ฝนตกมื้อนี้วันหยุดอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผมบ่ได้เฮ็ดงานนะครับผม อืมก็มีประเด็นนะครับผมมีเรื่องเล่ามีประเด็นมา เว้ามาพูดคุยกันนะครับเนาะสำหรับ แรงงานไทยเฮานะครับเนาะมีประเด็นอยู่ต่อเนื่องแต่ว่า ประเด็นนี้ อาจสิมีความคลุมคลุมเครือ นะครับบ่ทันได้ชัดเจนนะครับเนาะพี่น้อง นะครับผม สำหรับมีข่าวนะผมออกมานะครับเนาะว่า สิมีการ ให้วีซ่านะครับผมสำหรับแรงงานที่ เวอร์วีนะครับผมหรือว่าแรงงานผีน้อยนะครับเนาะ นะครับผมพี่น้อง หลายๆท่านก็พออาจสิได้ข่าวมาแล้วนะครับเนาะ อืมข่าวนี้นะครับพี่น้อง มันบ่แม่นเพิ่ง อ่าเคยเกิดขึ้นนะครับเนาะมีเกิดขึ้นมาตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้วนะครับเนาะ นะครับผมก็มีประเด็นคล้ายๆกันนี่ ในการ ให้ฟรีให้วีซ่าสำหรับ ผู้ที่พำนักแบบ บ่มีวีซ่านะครับเนาะ นะครับผม ก็เคยมีนโยบายนี้ออกมาคือกันนะครับเนาะพี่น้อง นะครับผม แล้วก็ ล่าสุดนี้นะครับเนาะพี่น้องเห็นเขาโพสต์กันในสื่อ อ่า โซเชียล บางสำนักหนึ่งนะครับเนาะ เห็นเขาโพสต์ลงกันหลายๆคนนะครับเนาะ ว่า นะครับผม สิมีวีซ่าให้ สำหรับแรงงานที่ บ่ได้มีวีซ่าหรือว่าแรงงานที่ ผีน้อยนะครับเนาะ แต่มันก็เป็นข่าวลือนะครับพี่น้อง ครับผมหลายๆคนก็ ตื่นเต้นในเรื่องนี้นะครับเนาะ ถ้ามีอีหลีก็ถือว่าก็เป็นข่าวดีนะครับพี่น้อง สำหรับแรงงานที่ ต้องการวีซ่านะครับเนาะ แต่ แต่อย่างครับพี่น้องแต่ว่านะครับพี่น้อง มันอาจสิมีนะครับผม เงื่อนไขนะครับผมหรือว่าข้อตกลง นะครับเนาะ ในการที่เขาสิให้ วีซ่าสำหรับแรงงานประเภทนี้นะครับเนาะ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิมีเงื่อนไขหรือว่าอีหยังจั่งใดหรืออาจสิเป็นแค่ข่าวลือ นะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องต้อง ศึกษาหาข้อมูลหรือว่าแหล่งที่มาของข่าวนี้ให้ดีก่อนที่สิ คิดเฮ็ดอีหยังนะครับบางทีนะครับผมพี่น้อง มันจะมีกลุ่มคนบางกลุ่มนะครับผมแอบอ้างนะครับผม แอบอ้าง ออกมานะครับผมแอบอ้างขึ้นมานะครับเนาะมาหาผลประโยชน์นะครับพี่น้อง นะครับผม อ่าสำหรับผมก็สอบถามไปหลายคนนะครับพี่น้องเขาก็ อ่าพี่ๆท่านว่าจะเป็นล่ามไทยหรือนะครับผม ก็สอบถามไปหลายๆท่านแล้วนะครับ อ่าเพิ่นก็บอกว่านะครับผมอ่ามันอาจจะ เป็นแค่ข่าวลือนะครับผมว่าอาจจะบน อาจจะบ่ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเนาะอ่า อืมการบอกขึ้นมาครับผมเว้าประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาก็ถ้ามันไปผมบ่ได้มีอ่าขัดแย้งกับผู้ใดนะครับเนาะ แต่ผมก็ออกมาเตือนพี่น้องชาวไทย อ่า แรงงานไทยเฮานะครับเนาะบ่อยากให้ อ่าถูกหลอกถูกหยังกันนะครับเนาะพี่น้องนะครับผมเพราะว่านะครับพี่น้องเพราะว่า ถ้าเป็นในหลักความเป็นจริงนะครับพี่น้องถ้าเขาสิให้วีซ่าฟรี มันก็ต้องอ่ามีการกระบวนการตาม อ่าระบบระเบียบของเขานะครับเนาะพี่น้อง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องต้องศึกษา นะครับผมหาข้อมูลดีๆนะครับพี่น้องก่อนที่ อ่า ทักไปหาผู้ใดหรือว่า อ่า เสียเงินเสียทองในเรื่องนี้นะครับเนาะพี่น้อง ให้พ่อพี่น้อง อ่า ศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะครับผมก็ออกมานะครับผม บ่าวสารคามก็ออกมาพูดมาคุยครับผมเตือนสติกับพ่อพี่น้องกันนะครับเนาะ ว่าจังใดก็ใส่สตินิดนึงนะครับผมในการ เสพข่าวอ่า นะครับผม หาข้อมูลดีๆก่อนนะครับผมว่าแหล่งที่มามันแน่นอนมันชัดเจนบ่นะครับผมข่าวมื้อนี้นะครับพี่น้องออกมานะครับผมบ่แม่นว่าสิออกมา แค่ช่วงนี้นะครับผมที่ผ่านมาก็เคยมี กรณีแบบนี้มาครับผมแล้วก็เคยมีคนไปลงทะเบียนไว้นะครับผมแต่ว่าก็บ่สามารถสิอ่า ออกวีซ่าให้ได้คือกันนะครับเนาะผ่านเวลามาเป็นปีๆแล้วก็ยัง อ่าเรื่องก็ยังบ่คืบหน้านะครับเนาะพี่น้องก็เสียเงินถิ่มๆไปนะครับพี่น้องเนาะ นะครับผม หรือว่าเขาอาจสิมีให้แต่ว่าอาจสิมีอยู่ในข้อตกลงหรือว่าเงื่อนไขของเขา นะครับพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นแล้ว อ่า ศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับเนาะพี่น้องมันสิเป็นคืออย่างกรณีลงทะเบียน เค ที เอ เด้นะครับผม อ่าพวกพี่น้องเสียเงินกันหลายหมื่นหลายแสน นะครับผมหลายพันนะครับเนาะ นั่นแหละครับผมคือ การหาข้อมูลให้มันชัดเจนก่อนนะครับผมก่อนตัดสินใจ นะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผม อ่าเงินทองเขามันก็หายากนะครับเนาะช่วงนี้เนาะ ต้องใส่ อ่าหาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนนะครับเนาะคืออย่างระบบ เค ที เอ นะครับผมหลายๆคนสิเอาความสะดวกสบายเขาว่านะครับเนาะ เอาความสะดวกสบายแบบว่าบ่ต้องบ่ต้องเฮ็ดอีหยังเองนะครับผม อาศัยให้ เขารับจ้างลง อาศัยที่ว่าเออเขารับจ้างลงหรือว่าเขารับลงแล้วก็ มีค่าใช้จ่ายหรือเสียเงินเสียทองให้เขา นะครับผมอันนั้นก็เป็นช่องทางให้นะครับเนาะ คนที่เขาฉวยโอกาสได้ หาเงินกับเฮานะครับเนาะโดยที่ บ่ได้ผลจริงนะครับพี่น้องเนาะนะครับผม ก่อนอื่นก่อนใดเลยนะครับพี่น้องนะผมอ่า ก็เห็นเขาลงข่าวมาหลายแล้วล่ะครับพี่น้องเรื่องนี้นะครับเนาะผมก็เลยออกมา บอกตักเตือนพี่น้องอีกทีนึงนะครับเนาะว่า อ่า อย่าเพิ่งไปหลงเชื่ออย่างง่ายๆนะครับเนาะมันเป็นข่าวลือนะครับผม อ่านะครับผมใจเย็นๆก่อนนะครับเนาะอ่าถ้ามีอย่างคืบหน้านะครับผม อ่าผมก็สิมาครับผม ชี้แจงหรือว่า เอาลงในช่องของผมนี่ละครับผมช่องอ่าผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Channel ของผมนี่ละนะครับเนาะอืม ผมก็สิลงข่าวสารไว้ให้พ่อพี่น้องมา รับชมหรือว่า มารับฟังเมืองนะครับผมเอาไปเปรียบเทียบนะเนาะข้อมูลนะครับผมในการตัดสินใจนะครับเนาะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับพี่น้องช่องของผมการดำเนินการมาสักพักหนึ่งแล้วครับผมขอขอบคุณหลายๆนะครับผมทุกๆท่านที่เข้ามากดติดตามนะครับผม บ่าวสารคามผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Channel นะครับเนาะพี่น้อง นะครับผมขอบคุณหลายๆครับทุกๆคอมเมนต์นะครับทุกๆการแชร์นะครับผมแล้วก็ทุกๆกดไลค์กดแชร์ ทุกๆการติดตามนะครับผมทั้งพี่น้องอยู่ในเกาหลีใต้แล้วก็พี่น้องอยู่ทางประเทศไทยเฮานะครับเนาะพี่น้องนะครับผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณหลายๆครับผมจากใจนะครับผมบ่าวสารคามนะครับพี่น้อง นะครับผม อ่าครับผมก็ฝากเป็นกำลังแรงใจนะครับเนาะพี่น้องให้ช่องน้อยๆนี่ครับผมให้ อ่า ได้เฮ็ดคลิปดีๆนะครับผมมา ให้ข้อมูลพ่อพี่น้องต่อไปนะครับพี่น้องเนาะจังใดก็ บ่าวสารคามก็บ่มีหยังหลายนะครับผม คำบอกคำจาใดผิดพลาดประการใดนะครับเนาะพี่น้องครับผมบ่าวสารคามนะครับผมกราบขออภัยครับผมไว้ณที่นี้นะครับผม ที่ปรับปรุงแก้ไขนะครับผม พยายามหาสิ่งดีๆแล้วก็อันใดที่บ่ดีก็ ขอโทษขออภัยนะครับผมนะครับผม ฝากผมพี่น้องทุกๆท่านนะครับผม เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวสารคามผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Channel นะครับผม ได้เฮ็ดคลิปดีๆออกมานะครับ ผมถือว่ากับพี่น้องก็ เข้ามาคอมเมนต์กันหลายนะครับเนาะเดี๋ยวนะครับผมว่างๆนะครับพี่น้องผมสิมาตอบอ่าคอมเมนต์ของอ่าพี่ๆน้องๆเฮาที่เข้ามา คอมเมนต์นะครับผมหลายทนหลายหลายเลยล่ะครับผมเป็นร้อยๆคอมเมนต์นะครับเนาะร้อยๆพันๆคอมเมนต์พุ่นละนะครับผมอ่าผมจะได้ไล่ตอบ อ่าเฮ็ดคลิปไล่ตอบเลยนะครับเนาะว่าอ่าคำถามของพี่ๆ พี่น้องเฮานี่มีอย่างแน่นะครับเนาะว่าเดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดคลิปตอบนะครับเนาะ นะครับผม สำหรับวันนี้ครับพี่น้องครับผมมานะครับผมบอกเล่า อ่าบอกกล่าวกันประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะอ่าผมสำหรับวันนี้ครับผมบ่าวสารคามนะครับพี่น้องผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Channel นะครับผมอ่าขอตัวพี่น้องก่อนนะครับผมฝากไว้ครับพี่น้อง ใส่อ่าข้อมูลหาข้อมูลดีๆก่อนตัดสินใจนะครับเนาะพี่น้องเนาะอย่าหลงเชื่อข่าวลืออย่างง่ายๆนะครับพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวจะเสียเงินเสียทองกันนะครับพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ครับผมด้วยความเป็นห่วงเป็นใยครับผมจากใจผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Channel นะครับเนาะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะบรรยากาศครึมๆฝนตกๆนะครับพี่น้องเนาะ ครับดูแลสุขภาพเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะทั้งพี่น้องอยู่เมืองไทยเฮานะครับพี่น้องอยู่เกาหลีใต้ครับผมดูแลสุขภาพครับผมพี่น้องครับทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งฝนนะครับผมอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับผมดูแลสุขภาพครับผมสุดท้ายนี่นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมทุกๆท่านทุกๆคนนะครับพี่น้องชาวไทยเฮานะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ครับผมบ่าวสารคาม ผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Channel ขอตัวลาไปก่อนครับผมกราบสวัสดีสวัสดีครับ